อยู่ที่ใต้สะพาน ขอบคุณครับ พี่น้องครับ ประธานของเรามาแล้วประธานจัดงานท่านพินิจจารุสมบัติครับเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวบึงกาฬที่เคารพน่ารักทุกๆคนครับ แอดคือพี่ใหญ่ของผมประธานใหญ่
นี่อะไร